เพราะการศึกษาคือรากฐานการพัฒนาองค์ความรู้และการพัฒนาคนให้อยู่ในสังคมแห่งการเรียนรู้ สังคมแห่งภูมิปัญญา อันจะนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิต การพัฒนาท้องถิ่นและประเทศชาติอย่างยั่งยืน วิทยาลัยการอาชีพท่าแซะ ประกาศจัดตั้งโดยกระทรวงศึกษาธิการ เมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยสี่สิบห้า ทับหนึ่ง ถนนเพชรเกษม หมู่ที่สี่ ตำบลหงเจริญ อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร บนเนื้อที่ ห้าสิบ ไร่ สาม งาน ห้าสิบหก ตารางวา การก่อตั้งวิทยาลัยการอาชีพท่าแซะ กรมอาชีวศึกษา ได้แต่งตั้งให้นายชุมพล สุขสถิต ผู้ช่วยผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างชุมพร เป็นผู้ประสานงานจัดตั้งวิทยาลัยการอาชีพท่าแซะ โดยมีนายอำนาจ เอียดมิ่ง ตำแหน่งอาจารย์สอง ระดับหก และนายบำรุง ทองรอด ตำแหน่งอาจารย์สอง ระดับหก วิทยาลัยเทคนิคชุมพร เป็นผู้ช่วยผู้ประสานงานในการจัดตั้ง จัดการเรียนการสอน ภายใต้ปรัชญาวิทยาลัย เปี่ยมคุณธรรม ทักษะเลิศล้ำ นำสู่อาชีพ อัตลักษณ์ผู้เรียน คนดี เก่งอาชีพ ชุมชนยอมรับ เอกลักษณ์ของสถานศึกษา สถานศึกษาของชุมชน บริการวิชาการวิชาชีพเพื่อชุมชน คุณธรรมอัตลักษณ์พอเพียง มีวินัย รับผิดชอบ จิตอาสา โดยมีผู้บริหารสถานศึกษา ดังนี้ นายณรงค์ หวังอิน ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพท่าแซะ นายธาริน เหมวิเชียร รองผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพท่าแซะ
วิทยาลัยการอาชีพท่าแซะชุมพร เกียรติขจรเลื่องชื่อระบือไกล พัฒนาคุณภาพคนสู่อาชีพที่ยิ่งใหญ่ พอเพียงมีวินัยรับผิดชอบจิตอาสา คนดีเก่งอาชีพชุมชนยอมรับ ร่วมมือกับชุมชนมุ่งวิชา วิชาชีพเพื่อชุมชนพัฒนา สถานศึกษาของชุมชนบริการวิชาการ เราจะสร้างคนดีสู่สังคม เราจะบ่มเพาะคนเก่งมุ่งทำงาน เปี่ยมคุณธรรมทักษะเลิศล้ำนำสู่อาชีพที่ใฝ่ฝัน มุ่งมั่นสร้างสรรค์พัฒนาคนเก่งดี อาชีวะฝีมือชนคนสร้างชาติ ทนงองอาจพวกเรารักในศักดิ์ศรี วิทยาลัยการอาชีพท่าแซะแห่งนี้ เราจะสร้างคนดีสู่สังคม สีเขียวเหลืองเรืองรองดุจสีทองราชพฤกษ์งามสม สิบแปดมิถุนาสี่ศูนย์สถาปนาน่าชื่นชม เราจะบ่มเราจะเพาะสร้างคนเก่งดี อาชีวะฝีมือชนคนสร้างชาติทนงองอาจพวกเรารักในศักดิ์ศรี วิทยาลัยการอาชีพท่าแซะแห่งนี้ เราจะสร้างคนดีสู่สังคม เราจะสร้างคนดีสู่สังคม